Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือนกัน คลิปนี้นะครับเรามาต่อกับ Google นะครับตอนที่สองนะครับจากตอนแรกที่เราได้ชมไปแล้วนะครับว่าเราน้อง Google นะครับเคย โดนเจ้าของนะครับกำราบด้วยการลงโทษโดยการตีโดยการอะไรก็ตามครับจากที่ถามเพื่อนมานะครับแล้วสุนัขของเพื่อนเขานะครับสามารถใช้ได้ผลแต่คราวนี้พอมาใช้กับ Google ครับมันกลับตรงกันข้ามครับน้องหมาเริ่มไม่ไว้ใจนะครับเริ่มจะมีอาการ ไม่ยอมใช้จับเนื้อจับตัวเท่าไหร่นะครับแต่คราวนี้ครับเราก็มาใช้วิธีของผมบ้างนะครับในวิธีการเดิน leader walk อย่างถูกจังหวะนะครับการเดินนะครับไม่ได้แค่สักแต่เดินนะครับเวลาเราเดินเนี่ยเราต้องรู้จังหวะและเทคนิคของหมาแต่ละตัวที่เรากำลังจะแก้ปัญหาโจทย์ด้วยนะครับก็คือถ้าเจ้าของนะครับสามารถรู้ได้ครับว่าจังหวะไหนควรจะใส่อะไรอะไรยังไงนะครับโจทย์น้องหมาออกนะครับมันก็จะง่ายขึ้นครับเดี๋ยวเราไปชมวิธีการครับเดิน leader walk อย่างถูกวิธีครับเพื่อให้น้องหมากลับมาสนใจเราแล้วก็ยอมรับเราเป็นผู้นำครับไปติดตามชมกันเลยครับ เราจะได้เก็บเราจะได้เหนื่อยทีเดียวนะครับ ปล่อยหย่อนนี่ไง ลด defense คือตอนนี้หมามันไม่รู้ position เฉยๆ ถ้ามันรู้แล้วอ่ะมันก็จะพยายามอยู่ตรงที่เราอนุญาตมันแต่คราวนี้เราก็ต้องสู้กับความเคยชินของมัน ดึงกลับมาลูก จุดเดียวที่หนูอนุญาตมันคือแค่นั้นพอมันใช่ปุ๊บหนูหย่อน ถูก เห็นหางไหมครับเห็นป่ะทิ้งทิ้งตัวลงละเห็นป่ะตอนตะกี้อย่างนี้ที่ผมบอกอ่ะ เห็นไหมนั่งลงบ่อยขึ้น โดยที่ไม่ต้องสั่งนั่ง แล้วดูหูสิเห็นไหม แต่ตายังไม่มา <laughs> ต้องไปคีปคีปนิดนึงสร้างความสัมพันธ์อีกจริงลองดูตามันนะครับ ลองจำตาไว้นะตอนนี้ตามันอะเบาลงมาหน่อยนึง
อือฮะ
หน่อยเดียวนะอ่าแต่คราวนี้อย่างที่ผมบอกว่าถ้าคุณจำลักษณะท่าทางของน้องหมาได้ครับคุณจะรู้เลยว่าคุณเข้ามาในใจถึงระดับไหน คุณจะมีทักษะในการมองอ่ะนึกออกปะ อาการเครียดเอ้ยซ้าย เอออย่าเผลออย่าเผลอผมอ่ะชอบคุยนอกเรื่องเพื่อให้คุณอ่ะลืมตัว
อ่าแล้วเราจะได้
ผมจะได้เช็คได้ว่าหมามันรู้สึกอะไรนะครับมันไม่สามารถอั้นได้แบบเราอ่ะมันรู้สึกอะไรมันฉี่เลยมันอึเลย
อืม
อืม เฮ้ยอย่างนี้ก็ถือว่าโอเค แสดงว่าคุณไม่เคยกดดันมาก่อนเลยนะคุณจะใช้วิธีการตีแต่คุณไม่รู้ว่าคุณมันไม่ได้มันไม่ได้รู้สึกกดดันทางจิตใจ
มันไม่รู้สึกใช่ครับ
ไม่ค่ะคือเวลาดุอ่ะเราดุเสร็จปุ๊บเราเล่นกับมันต่อเลย
ต่อเนื่องใช่ไหม
ใช่คือเหมือนแบบไม่ได้แบบไปกดว่า
รอจ่อยรอ
ดูดอย่างใช่คือเหมือนถ้าเห็นเขาจ่อยคนเนี้ยเขาจะขี้สงสาร
จ่อยแล้วบอกอู้กูแรงไปหรือเปล่าวะอ่า
อ่าใช่ครับ
เห็นถ้าสมมติว่าหนูดุเอาเข้ากรงเขาจะรีบเอาออกมาแบบเออมามามาเดี๋ยวพาออก
แบบเด็กผู้ชายอ่ะ เออ อ๋ออย่าเลี้ยงตัวเดียวนะอย่าให้มันเครียดมากเลยอะไรเงี้ยปะ
อ่า
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจได้
กลัว สงสารมันแบบ
กลัวไม่รักปะ
เขาแบบชอบทำ
อะไรนะ
กลัวมันไม่รักปะ
ตาหวาน
อารมณ์แบบไม่ไม่ใช่กลัวแม้แต่สงสารมันแบบบางทีมันทำหน้าแบบทำ
หน้าชอบ
จ่อยแล
ใช
ทำหน้าแบบ
้ว
่
ตาหวานอ่อน
หูสวยมากโดนเครียดขี้ไปทีหนึ่งหูสวยเลยเนี่ยมองเห็นปะ เวลามองอ่ะ มันไม่ใช่หลอกล่อถูกปะเราไม่มีการฟอร์สไม่มีการบังคับเขามองเองเพราะเขาอยากมอง
มาด้วยใจ
แต่ว่าเขาเริ่มชอบเรา ไม่ได้แปลว่าเมื่อก่อนไม่ชอบนะแต่เขาชอบมากขึ้น
อ่า
อืม
นิ่งดีจังไม่เคยเห็นไม่
นิ่งปะ
ไม่เคยเห็นนิ่งขนาดนี้
เคยเห็นนิ่งแบบนี้เลย
เออ ยังไม่เคยตีนะ
ไม่เคยเห็นนิ่งแบบนี้เลย
ยังไม่ได้บอกให้ดุด้วยนะ
วันนี้นั่งนานด้วยนะครับปกติ
ครับ
ไม่เคยนั่งอย่างเงี้ย
ปกติต้องวิ่ง เหนื่อยๆถึงจะพัก
หมาไม่ทำหน้าที่มันก็อยู่เฉยอย่างนี้ทุกตัวล่ะแต่ที่เราเห็นมันซนๆมากๆเพราะมันทำหน้าที่แทนเจ้าของมันรักนะมันถึงซน เพราะมันรู้สึกว่าเจ้าของคุมไม่ได้ คือไม่ได้บอกว่าเจ้าของคุมไม่ได้จริงๆนะหมามันคิดไปเองว่าเจ้าของคุมไม่ได้ ถ้าอยากดูคลิปเยอะๆนะครับถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างนี้นะครับอย่าลืมนะครับช่วยให้เป็นกำลังใจกด Subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆมันๆฝึกหมาสนุกๆกันต่อไปครับ
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?